สวัสดีครับพบกับเอก Channel นะครับหรือว่าครัวแล้วแต่เอก Channel นะครับ วันนี้เป็นคลิปแรกนะครับของการถ่ายทำ YouTube ของช่องของเอก Channel นะครับ วันนี้คลิปแรกนะครับเราจะมาทำอาหารนะครับผมต้มยำขาหมูนะครับหรือว่าคากิหมูนั่นเองนะครับผม วันนี้ก็จะมี ขาหมูนะครับอันนี้เรา ตุ๋นไว้แล้วนะครับ1ชั่วโมงนะครับเพื่อให้นุ่มนะครับผมแล้วก็เครื่องปรุงต้มยำต่างๆทั่วไปนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราเริ่มจากการนะครับต้มน้ำก่อนเลยนะครับผม อันนี้เราก็จะมาใส่เครื่องปรุงนะครับผม เริ่มจากตะไคร้นะครับหั่นตะไคร้ ใส่ไปเลยครับอันนี้ผมล้างมือเลยนะครับ ข่าอ่อนนะครับ อันนี้ลืมไม่ได้เลยนะครับผมมะขามเปียก อันนี้เดี๋ยวเรารอน้ำเดือดนะครับแล้วก็จะใส่หมูลงไปนะครับ ระหว่างนั้นเราก็หั่น พวก เครื่องต้มยำรอไว้เลยนะครับ ผักชี อันนี้ใบมะกรูดใส่ไปด้วยนะครับผมจะได้หอมๆ ฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับติดตามด้วยนะครับผมอันนี้เป็นคลิปแรกนะครับผม ต่อไปเราก็จะหั่นมะเขือเทศไปนะครับไว้รอ วันนี้อากาศร้อนนะครับเหงื่อตกเลยครับ อันนี้เป็นเห็ดออรินจินะครับ หั่นหนาๆนิดนึงครับผม ส่วนพริกนะครับเราก็เอามาบุบๆให้มันพอแตกนะครับใส่ไว้ในต้มนะครับผม จะได้หอมๆแล้วก็รสชาติเผ็ดนิดนึงครับ ตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับ แล้วก็เตรียมมะนาวไว้นะครับผม2ลูก เพราะว่าความเปรี้ยวส่วนหนึ่งมาจากมะขามด้วยนะครับความเปรี้ยวจากมะขามนะครับ จะช่วยให้ต้มยำมีรสชาติกลมกล่อม แล้วก็ใส่ผักชีใบเลื่อยลงไปนะครับหรือผักชีฝรั่งนะครับ วันนี้อากาศร้อนมากเลยครับเหงื่อเต็มเลย ยังไงอย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะใส่ ชื่อช่องไว้ให้ใต้โพสต์นะครับผม อันนี้เรามาชิม โอเคครับผม เติมน้ำมะนาวลงไปครับ เพิ่มความเปรี้ยว โอเคครับผม เรียกว่าเป็นเมนูง่ายๆนะครับผมกินแล้วรู้สึกสดชื่นนะครับกับต้มยำ โอเค อันนี้ตำส้มถั่วนะครับ เป็นใส่ปลาร้าด้วยนะครับผม เดี๋ยวเอาถ้วยแบ่งนิดนึงครับ อันนี้นะครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผม ต้มยำขาหมูนะครับ เรียกว่าเป็นเมนูทำกันง่ายๆนะครับผมที่ใครๆก็สามารถทำกินได้นะครับ เรามาชิมกันเลยนะครับ อร่อยครับผม ฝากติดตามกันด้วยนะครับกับช่องเอก แล้วแต่เอก channel นะครับผม แล้วก็เพจ Facebook เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ติดตามนะครับกดถูกใจไว้ที่ด้านล่างคลิปนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวตามคลิปต่อๆไปนะครับ อร่อยแซ่บ สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแรกนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับกับเมนู ต้มยำขาหมูนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณนะครับแล้วก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับเนื่องจากเป็นคลิปแรกนะครับผม และจะมีคลิปต่อๆไปนะครับ อยากให้ผมนะครับ เอก Channel นะครับทำเมนูอะไรสามารถคอมเมนต์กันมาที่ใต้โพสต์ได้นะครับผมสำหรับวันนี้ต้องสวัสดีและสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับสวัสดีครับ